สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY นะครับ ก็มีของเล่นเด็ดๆนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เขามีชื่อว่าเจ้าตัวนี่ Button นะฮะ Armor นะครับผม หรือหุ่นยนต์ต่อสู้จอมพิฆาตนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะ ก็มานะครับ นี่มีสีน้ำเงินนะ แล้วก็สีแดงนะครับ ก็เป็นการต่อสู้นะครับ ด้วยปืนอินฟราเรดนะครับผม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับผมในปีนี้เลยนะครับ มาเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ราคาก็จะเป็นต่อ1กล่องนะครับผม ราคาไม่ถึงพันครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็ควรจะซื้อ2กล่องนะครับ เพื่อจะเอามาต่อสู้กันได้นะครับ ตัวนี้ก็นี่เดี๋ยวให้ชมนะครับ ให้ชมใกล้ๆนะ ไม่รู้ภาพจะอาจจะเล็กไปนะครับ นี่ให้ดูนะครับ แบบนี้นะ ตัวนี้ก็1กล่องเนี่ยเขาจะมานะครับ มีรีโมทให้ มีตัวหุ่นยนต์ให้นะครับ มี2สีนะ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวหุ่นยนต์นะฮะ Button Armor Robot ตัวนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไปชมรีวิวจากตุ้ย MADTOY คนนี้เลยนะครับผม Let's go เย้ โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมก็แกะกล่องกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาสาธิตกันในส่วนของสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ ให้ชมด้านรอบข้างกันก่อน ซื้อกล่องมันจะขายแยกกล่องละตัวนะครับผมไม่ได้ขาย1กล่องให้2ตัวอะไรไม่ใช่นะครับ ต้องซื้อแยกนะครับ โอเค ก็ถือว่าสวยงามครับเท่ครับ แล้วก็นี่คือตัวบังคับนะครับผม ตัวนี้เป็นที่บังคับแบบนี้นะ2อันแบบนี้ โอเค ตัวคันบังคับตัวเนี้ยไฮไลท์หลักนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกดยิงปืนตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาออกก่อน โอเค ตัวนี้นี่กดยิงปืนแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เอาวางกับพื้นครับนี่เห็นไหมเขาจะโยกได้แบบนี้ครับ โยกได้แบบนี้ อันนี้ก็มีเสียงไกปืนนะครับ แล้วก็มีคลื่นให้เลือกนะครับ A หรือ B นะครับผม สมมุติว่าตัวสีแดงเป็น B ก็ได้อะแล้วผมเป็นตัวนี้ก็จะเป็น A นะครับ ผมเลือกขึ้น A นะ รีโมทเราก็ต้องมาเลือกขึ้น A แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาหลบไปก่อนนะ โอเค แบบนี้เนี่ยโอ้โหเท่มากครับ ให้ดูนะ โอ้โห เนี่ยครับเขาก็จะเป็นปืนอินฟราเรดนะครับ ปืนอินฟราเรด แล้วก็เวลาเราโยกนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ เขาเรียกว่าอินฟราเรดที่เราต้องบังคับนะครับถ้าผมหันไปด้านนี้จะบังคับไม่ได้นะครับ ต้องบังคับด้านนี้ อ่ะ กระสุนหมดถ้ากระสุนหมดต้องกดปุ่มนี้โหลดกระสุนนะ โอ้โหเจ๋งมากเลย โอ้โห <laughs> มีโหลดกระสุนด้วย ไม่ใช่ว่ายิงมั่วๆก็ได้นะตอนเราต้องแบบยิงแบบใช้สมองเหมือนในเกมเลยอะเจ๋งมากเลย เนี่ย ประมาณนี้ ก็คือเราต้องใช้ทักษะในการโหลดกระสุนด้วยนะไม่ใช่ว่ายิงมั่วอย่างเดียวไม่ได้ครับก็คือใครเป็นคนที่ จัดการเรื่องกระสุนได้เก่งกว่ากันคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองกดยิงให้ดูกันก่อน เนี่ย กดใหม่ เนี่ยแบบนี้คือตัวสีแดงแพ้แล้วนะเห็นไหม เขาจะเดินหน้ามานิดนึงแล้วก็เขาจะไม่สามารถบังคับอะไรได้เลยครับเนี่ย แบบนี้นะครับเห็นไหมไฟแดงก็จะขึ้นครับ เนี่ยเรากดอะไรไม่ได้เลย เนี่ยกดอะไรไม่ได้เลย ฝ่ายนี้ก็คือแพ้ไปนะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิค ต่างๆนะครับก็คือพยายามยิงไกลๆนะฮะยิงไกลๆเนี่ย ไฟนี่แรงมากนะครับอย่าคิดว่าเบาๆนะเนี่ย ชัดๆเนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้ครับ เนี่ย ก็คือเราโยก เหมือนในเกมเลยครับเหมือนหุ่นยนต์จริงๆอ่ะ ตัวนี้ยิง ตัวนี้โหลดกระสุน ตัวนี้ก็คือโยกซ้ายขวา เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยโยกซ้ายขวานะครับแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะ โอเค โดยประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับก็ถือว่าพี่ตุ้ยรีวิวคนเดียวนะก็เลย อาจจะดูทุลักทุเลงไปนิดนึงในคลิปนี้นะครับแต่ก็ถือว่า น่าเล่นน่าสะสมครับสำหรับตัวหุ่นยนต์นะครับประจำบานนะครับอย่าลืมนะครับ ขายเป็นกล่องนะครับกล่องละ1ตัวนะครับไม่ได้ขาย1กล่องแล้วก็มาเป็นชุด2ตัวไม่ใช่นะครับต้องซื้อทีละกล่องนะครับ ก็ตอนนี้มีสีแดงกับสีน้ำเงินให้เลือก ว้าวก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวนะครับผมเจ้าตัวนี่ Button Armor นะครับผม เรียกได้ว่าเป็น super robot ที่เป็นหุ่นยนต์พิฆาตนะครับผมสามารถที่จะเล่นคนเดียวก็ได้นะครับเล่น2คนก็สนุกไปอีกแบบนะครับผมเอามาต่อสู้กันครับใช้เทคโนโลยีปืนอินฟราเรดนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆครับ ยังไงอย่าลืมแล้วกันนะเพื่อนๆหากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ สินค้าของเล่นนำเข้าเด็ดๆจากร้าน MADTOY นะครับ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะ นี่ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงคลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันนะครับผม อย่าลืมนะติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย รักนะแฟนๆ MADTOY ทุกคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด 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 เอาใหม่ให้ดูอีกทีนึง แถมแถมแถม ช้า ค่อยๆขึ้น นี่ นี่โอ้ย